สวัสดีค่ะ Keep Asking by Nutty นะคะ วันนี้นะคะ Nutty ก็จะพาทุกคนมาลองใช้งานแพลตฟอร์มของ kulap dot io นะคะ kulap dot io เนี่ยคือ Decentralized Exchange นะคะ เจ้าแรกที่ได้รับการรับรองจากสำนักงานกลตนะคะ ซึ่งพอเราเข้ามาที่หน้าเพจของเขา kulap dot io เราก็จะขึ้นเจอหน้านี้เลย ซึ่งตอนนี้เนี่ยทาง Kulap เนี่ยก็จะมีแคมเปญ Super Trader Super Kulapper ด้วย ในส่วนของรายละเอียดแคมเปญเนี่ยสามารถติดตามได้ตามช่องทาง Official ของทาง Kulap นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง Facebook หรือว่าทาง Medium นะคะ ก็สามารถเข้าไปติดตามรายละเอียดของแคมเปญนี้ได้เลย รายละเอียดของแคมเปญเนี่ยคือเบื้องต้นเนี่ยได้ยินมาว่า Kulap แจก MacBook Air เอ็ม วัน ก็รู้สึกว่าอยากได้ก็เลยอ่ะ สักหน่อยสักหน่อยก็เลยอยากจะมาลองเทรดดูบนแพลตฟอร์มของ Decentralized บ้าง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคือนัตตี้อ่ะต้องบอกก่อนเลยว่านัตตี้อ่ะไม่เคยมีประสบการณ์การเทรดบน Decentralized มาก่อน ปกติก็จะเทรดแบบ เทรดบน Decentralized ธรรมดา เทรดบน Exchange ที่เป็น Centralized ใช่ เราก็จะต้องมีการโอนเงินเข้าไปก่อน แล้วก็ถึงค่อยไปทำการเทรดซื้อขายบนแพลตฟอร์มเขาอะไรแต่ว่าความแตกต่างของ Decentralized เนี่ยมันจะต่างกัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ คือก่อนอื่นเลยเนี่ย ถ้าเกิดสมมติว่าก่อนอื่นถ้าเราอยากจะใช้แพลตฟอร์มของ Kulap เนี่ยสิ่งแรกที่คุณต้องทำก็คือคุณต้องลงทะเบียนถูกต้อง พอหลังจากที่คุณลงทะเบียนแล้วเนี่ยลงทะเบียนแล้วไม่พอเราก็ต้องทำการ เค วาย ซี ด้วยก็คือการยืนยันตัวตนนะคะ ก็คือสามารถทำการ เค วาย ซี ถัดจากที่เราลงทะเบียน Register ได้เลย ค่ะ และหลังจากที่เข้ามาที่หน้าเพจนะคะ ให้ทุกคนกดมาที่จากที่ตรงนี้นี่พอเราเข้าไปที่ Exchange Token ตรงนี้นะคะ ก็จะขึ้นเป็นหน้านี้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนัตตี้ได้ทำการ Register แล้วก็ เค วาย ซี เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้านัตตี้นะคะ พอเราเลื่อนลงมา เราก็จะมาดูกัน ตอนนี้แคมเปญเขาเริ่มละ ก็แคมเปญตรงนี้เนี่ยจะสิ้นสุดในวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะคะ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีนี้ เราก็จะมาดูหน้าตาเนี่ยแคมเปญระยะเวลาจะเหลืออยู่เท่านี้ Rules and Reward เนี่ยตรงนี้สามารถเข้าไปคลิกเพื่อดูรายละเอียดด้วยได้เลย รายละเอียดลิงก์เมื่อกี้เนี่ยมันจะลิงก์ไปที่ Medium Official ของ Kulap นะคะ ตรงนี้เนี่ยเราก็จะโชว์เลยว่าตอนนี้มันมีvolume การเทรดเท่าไหร่อะไรยังไงแล้วบ้าง อันดับที่หนึ่ง อันดับที่สอง อันดับที่สาม ก็จะมีการเห็นหน้าด้วยว่าแบบ เอ๊ะ ตอนนี้ใครที่ได้อันดับที่หนึ่งแล้ว คือถ้าเกิดสมมติว่าแบบเราเทรดเราก็อาจจะได้แบบเป็นเป็นหนึ่งในนั้นประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะโชว์ dashboard ตรงนี้ก็จะโชว์สิทธิ์อันดับนะคะ แล้วก็ถัดลงมาเนี่ยก็จะเป็นตารางแสดงราคาเหรียญใช่ แต่สิ่งแรกเนี่ยที่แบบ คนที่จะเทรด Decentralized ทุกคนน่ะจะต้องมีเลย คือทุกคนน่ะ จะต้องมี Crypto Wallet กระเป๋าตังค์ของตัวเอง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย Crypto Wallet อ่ะมันมีหลายชนิดมาก ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Crypto Wallet ที่ติดตั้งอยู่บนคอมพิวเตอร์ หรือว่าจะเป็น Mobile Wallet ที่อยู่ในกระเป๋าอยู่ในมือถือเรา หรือว่าจะเป็น Hardware Wallet ที่ อยู่ใน Ledger ต่างๆ หลากหลายยี่ห้ออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคือสิ่งแรกที่คุณจะต้องทำเนี่ยก็คือคุณจะต้องมี Crypto Wallet ของคุณเพื่อที่ทำการเอากระเป๋าสตางค์ของคุณนะคะมาเชื่อมกับแพลตฟอร์มของ Kulap ก่อนก่อนที่จะทำการเทรด ซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวนัตตี้ก็จะเลือกใช้ MetaMask นะคะ อันนี้เราก็จะเริ่มกันตั้งแต่ตอนตั้งติดตั้ง MetaMask เลยสำหรับใครที่แบบ ยังไม่เคยเทรด Decentralized มาก่อน และยังไม่มีความเข้าใจแล้วแบบเอ้ยไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงเนี่ย เดี๋ยวถ้าไงให้เราลองเทรดไปพร้อมๆกันเลยค่ะ พอเข้ามาที่ MetaMask นะคะ เราก็จะทำการดาวน์โหลด ก็จะขึ้นเป็นหน้านี้เลย สามารถเลือกได้เลยว่า Chrome iOS Android นะคะ ตรงนี้เนี่ยนัตตี้ก็จะเลือกเป็น Chrome นะคะ สำหรับใครที่ยังไม่เคยตรงนี้ add to Chrome ใครที่ยังไม่เคยใช้ เราก็จะ add extension ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมีน้องหมาป่าเล็กๆมาโผล่ตรงนี้ ใครที่ไม่เคยแบบ เทรด Decentralized มาก่อน อาจจะมีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมมันยากจังเลยเนี่ย เพราะว่าเวลาเราเทรด Centralized อ่ะ เราก็จะมีความรู้สึกว่าแบบ มันคล้ายคลึงกับการเทรดหุ้นน่ะ แต่ว่าแบบอันนี้มันก็จะเป็นเหมือนแบบมันก็จะเป็นขั้นกว่านิดนึงเนาะ แต่ว่า ก็อ่ะเรามาลองดูกัน ลำดับแรกอะค่ะในการที่จะสร้างกระเป๋าตังของ MetaMask เนี่ยก็ตรงนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดสมมติ เอ๊ะ เรายังไม่มี เราจะสร้างใหม่ เรายังไม่มี seed phrase ตรงนี้เราก็จะมาคลิกตรงนี้เลย I agree นะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆสร้างกระเป๋าตังไปด้วยกันนะคะ ตรงนี้ก็จะไม่มีใครเห็น password นะตี้ อย่ามา อย่ามาแย่งฉันนะ <laughs> อย่ามาแย่งกระเป๋าตังค์ฉันนะ พอเรา create แล้วเนี่ย ตรงนี้จริงๆแล้ว จะบอกว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการสร้าง Crypto Wallet ของคุณ เวลาที่เราสร้าง Crypto Wallet อะค่ะ เราจะมีเอ่อ เป็นคำภาษาอังกฤษประมาณ สิบสอง คำ ซึ่งเอ่อเคยไปเรียนมาเขาบอกว่าคำ สิบสอง คำเนี่ยมันจะไม่มีทางซ้ำกันได้เลยในโลก มันจะไม่มีเลย ซึ่งตรงนี้สำคัญมาก คือต้องให้ทุกคนอะถ้าเกิดพอเราคลิกตรงนี้ปุ๊บอะเราจะเห็นเลยว่ามันเป็น เอ่อมันเป็นกระเป๋าตังค์ มันเป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษ ซึ่งตรงนี้เนี่ยคือจำเป็นที่จะต้องจดไว้และเก็บเอาไว้ แต่บางคนก็จะถามว่าเออเอาแล้วถ่ายรูปได้ไหม เก็บไว้ในมือถือได้ไหม คือคือถ่ายรูปมันก็ได้ เก็บไว้ในมือถือมันก็ได้ แต่ว่าแบบ ถ้าเกิดมือถือหายล่ะ หรือว่าแบบโดนแฮ็กไปล่ะ หรือว่ามีคนมารู้ password สิบสอง คำของเราล่ะ แบบตรงนี้นัตตี้ก็จะไม่แนะนำ ถ้าเกิดสมมติว่ายังไงเนี่ยอยากให้ใช้กระดาษอะค่ะ จดอันนี้ไว้มากกว่า คือโดยส่วนตัวเนี่ยนัตตี้ก็จะเอากระดาษจดแล้วก็แบบเก็บไว้กับทะเบียนบ้าน เอกสารสำคัญอะไรอย่างนี้เลย แต่เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวเราก็จะไป ขอเวลาไปจด seed seed ไปจด password ของเราก่อนสักครู่นะคะ ค่ะ และหลังจากที่เราเมื่อกี้เนี้ยเราเข้าไปดูเอ่อ password สิบสอง คำของเราละ เราก็จะจดไว้ในกระดาษนะคะ แล้วก็คือเอ่อทางระบบอะค่ะ MetaMask เขาก็จะให้เราเรียงลำดับตั้งแต่คำที่หนึ่งจนถึงคำที่สิบสองเลย ซึ่งนัตตี้เองก็ได้เรียนเรียงลำดับเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นมาเป็นหน้าจอนี้ all done ใช่ เขาก็จะบอก โอ้ token swapping is here แล้วเราก็มาแลกเปลี่ยนกันเถอะ คือบางคนอะที่แบบเวลาเรามองถึง exchange อะมันก็จะมีภาพเหมือนแบบตลาดหลักทรัพย์เนอะพอเวลาเราใช้คำว่า trade อย่างเงี้ยแล้วมันก็จะคือเป็นการซื้อขายแหละ แต่จริงๆแล้วอ่ะคือเราต้องไม่ลืมว่า นอกจากคือความหมายของ exchange เนี่ยนอกจากเทรดนอกจากการซื้อขายแล้วเนี่ยมันก็คือจะมีการแลกเปลี่ยนอยู่ด้วยนะคะ ได้ แล้วก็ในตอนนี้ที่นัดเชื่อมต่อกระเป๋าแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเห็นตรงนี้ก็จะเป็น Ethereum Mainnet นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น Account หนึ่ง ถ้าเกิดสมมุติว่านัตตี้อ่ะอยากจะเพิ่มกระเป๋าตังค์เข้าไปใน MetaMask อย่างเงี้ย ก็คลิกเข้าไปตรงนี้ได้ ตึ๊กก็จะมี Account สอง มี Account หนึ่ง Account สอง อะไรอย่างนี้ ก็อาจจะตั้งชื่อต่างกัน นัตตี้ก็จะลองใช้ดูนะคะ โอเค หลังจากที่เราได้ไป create กระเป๋าตังค์บน MetaMask แล้วนะคะ เราก็จะได้กระเป๋าตังค์ของเราตรงนี้นะคะ Account หนึ่ง ซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าเราจะ copy คิว อาร์ code นะคะ เราอยากจะโอนคริปโตของเราที่อยู่ใน exchange อื่นๆเนี่ย เข้ามาอยู่ในกระเป๋าตังค์ MetaMask เนี่ย เราก็จะใช้ตรงนี้ก็จะเป็นโค้ดนะคะ ถ้าเกิดสมมติจะเป็น คิว อาร์ code เนี่ย ก็เข้ามาตรงนี้เลย account detail ปึ๊บ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้า คิว อาร์ code นะคะ ค่ะ แล้วก็ลำดับถัดไปนะคะ นัตตี้อ่ะ ก็จะไปทำการโอนเหรียญของนัตตี้อ่ะ มาใส่ในกระเป๋าตังค์นี้ เดี๋ยวเราก็จะไปโอนเหรียญกันนะคะ ค่ะ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อกี้ก่อนที่นัตตี้อ่ะจะโอนเหรียญเข้ามา นัตตี้ต้องบอกก่อนว่าเวลาที่เราจะโอนเหรียญนะคะ เข้ามาในเข้ามาในกระเป๋าตังค์ของเราอ่ะ ต้องโอน Ethereum มาด้วยนะ เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่มี Ethereum ในกระเป๋าอ่ะ เราจะโอนเข้าได้ แต่เราจะโอนออกไม่ได้ เพราะว่าเวลาที่เราจะโอนไปไหนอ่ะ เราต้องมี Ethereum ในการจ่ายค่าแก๊สไง ใช่ ซึ่งก่อนหน้านี้ค่าแก๊สก็จะแพงมาก แต่ว่าตอนนี้ค่าแก๊สก็ถูกลงละ ก็จะทำการโอนอย่างสบายใจ เดี๋ยวเราก็จะไปทำการโอนกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่าเชื่อมต่อกับกระเป๋าตังค์บน Kulap เป็นยังไงนะคะ ค่ะ แล้วก็เมื่อกี้นะคะนัตตี้ได้ไปทำการโอนเหรียญมาแล้วนะคะ ก็กระเป๋าตังค์ MetaMask เมื่อกี้นี้เลย มันก็จะมี Ethereum ขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะ จริงๆเนี่ยคืออาศัยปกติเราจะใช้วิธีอาศัยแบบวิธี refresh ตลอดเลย แต่ว่ามันก็จะมีอีกวิธีหนึ่งที่สามารถเช็คได้ว่า เอ๊ะ แบบ Etherscan แบบเข้ามาหรือยังนะ ก็จะเข้าไปคลิกตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เลย View on Etherscan ก็จะมาหน้านี้นะคะ ตรงนี้เราก็จะเห็นแล้วล่ะว่า เอ้ยมันมาละ เพราะว่าเมื่อกี้แบบว่า เมื่อกี้เนี่ย ถ้าเกิดสมมติก่อนหน้านี้ที่เหรียญยังโอนไม่ complete เนี่ย มันก็จะขึ้นเป็นอย่างนี้ แต่พอมันโอน complete แล้วเนี่ย มันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ วิธีที่เช็ค cross check อีกรอบหนึ่งก็คือคลิกเข้าไปตรงนี้นะคะ hash เราก็จะเห็นตรงนี้ว่า success seven block confirm number of block นะคะ ตรงนี้ แล้วตอนนี้เราก็จะกลับมาที่กระเป๋าตังของ MetaMask นะคะ โอเค พอเรามีเงินแล้วเราก็จะไปลุยกัน นี่แล้วก็เชื่อมต่อนะคะ กระเป๋าตัง MetaMask ของเรา พอเราคลิกเข้าไปตรงนี้มันก็จะขึ้นตรงนี้เลย เราจะขึ้นเลยว่า connect with MetaMask แล้วก็เมื่อกี้ตรงนี้ของนั้นที่เป็น account one จริงๆตรงนี้เนี่ยที่เป็น account one เพราะว่ามันน่ามันเปลี่ยนชื่อได้ แต่ว่าแบบที่ไม่แน่ใจว่าเปลี่ยนชื่อยังไงก็คลิกเข้าไปนะคะ เมื่อกี้งงมากว่าแบบ เอ๊ะทำไมคลิกที่กระเป๋าตังค์แล้วแล้วแบบยังไงต่อ เมื่อกี้หน้าจอเป็นอย่างนี้ คลิกที่กระเป๋าตังค์แล้วแล้วยังไงต่ออะไรอย่างนี้ อ๋อ หน้าจอบังอยู่ แล้วก็ตรงนี้นะคะเขาก็จะให้เลือกแล้วว่า connect แล้วก็ connect จริงๆอ่ะ MetaMask อ่ะ ต้องบอกว่าเป็นเป็นกระเป๋าตังค์ที่แบบมันน่ารักมากเลยนะ มันจะแบบเป็นน้องหมาป่า แล้วพอเวลาเราเข้าไปใน MetaMask อ่ะ มันจะแบบ จะพูดว่าไงดีอ่ะ คือเวลาเราเลื่อนเมาส์ cursor อ่ะ น้องหมาป่ามันก็จะแบบหมุนตามเราอ่ะ มีใครเป็นเหมือนกันปะแบบว่า เอ๊ะ น้องจะหันไปทางไหน ฉันก็ลากใหญ่เลยจ้า <laughs> แล้วก็หลังจากที่เราโอนเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาเทรด ตรงนี้ก็จะเห็นว่าเราก็จะมี Ethereum น้อยๆของเรานะคะ เราก็จะทำการเทรดเป็น ยู เอส ดี ที วิธีเลือกเนี่ยเราก็จะเลือกตรงนี้เลย คือเหรียญต้นทางของเราเนี่ยคือ Ethereum ก็จะมีเท่านี้ แล้วก็เราจะเลือกที่จะเทรด ถ้าเกิดสมมติใครอยากจะเทรดเป็นเหรียญใดก็คลิกตรงนี้ได้ หรือว่าใครที่อยากจะเทรดเป็น ยู เอส ดี ที ก็คลิกตรงนี้นะคะ แต่ก็ในส่วนของ Nutty เนี่ยวันนี้ Nutty จะทำการเทรดเป็น ยู เอส ดี ที ให้หมด แล้วก็ตรงนี้ก็คือ Nutty เปเลยเต็มเกมก็คือจะใส่จำนวนทั้งหมดแล้วก็คลิกตรงนี้ได้เลย แล้วก็หลังจากที่เราได้ลองนะคะ เมื่อกี้เนี่ยคือถ้าเราลองใช้เลยว่าเราจะเทรดทั้งหมดเลยเราคลิกตรงเนี้ยจำนวนมันถ้าเกิดเราคลิกจากเหรียญต้นทาง Ethereum ตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าเป็น ยู เอส ดี ที เป็นเท่านี้ แต่ว่ามันจะขึ้นเป็น notice ตรงนี้ว่าจำนวนเหรียญ อี ที เอช อี ที เอช ของคุณไม่เพียงพอสำหรับค่าธรรมเนียมเครือข่าย ตรงนี้มันขึ้นเพราะว่าเราอะแบบเลือกว่าเราจะเอา Ethereum ทั้งหมดของเราอะมาแปลงเป็น ยู เอส ดี ที ซึ่งต้องไม่ลืมว่าเวลาที่เราเทรดบน Decentralized อะค่ะ ค่าแก๊ส ผมกระดกนะ เวลาที่เราเทรดเป็นบน Decentralized อะค่าแก๊สมันจะสำคัญมาก พอเราเทรดหมดแล้วอะเราไม่มีตังจ่ายค่าแก๊สไง ตรงนี้เราก็จะมาลองดูกัน ตรงนี้มัน สี่หนึ่งสาม ใช่ไหมคะ ถ้าเราลองเป็น สี่หนึ่งศูนย์ สิ มันได้ไหม ก็ยังไม่พอ อ่ะ สักสี่ร้อยละกัน กลมๆ ก็ยังไม่พออีก ทำไมค่าแก๊สแพงอย่างนี้พระเจ้า ในวันนี้ใครบอกฉันว่าค่าแก๊สถูกแล้วไง ไม่ไหวแล้วไม่ไหวละ ร้อยเดียวพอ อันนี้เราก็จะเปลี่ยนเป็นค่า เราก็จะเปลี่ยนพอเราบอกว่า เอ๊ะ เราจะเอา Ethereum ของเราที่มีเนี่ย มาเปลี่ยนเป็น ยู เอส ดี ที ให้ได้ ยู เอส ดี ที ทั้งหมด หนึ่งร้อย เหรียญนะคะ ก็จะเป็นตรงนี้เลย แล้วเราก็จะเห็นว่าอัตราแลกเปลี่ยนประมาณการ หนึ่ง ที เอส เนี่ย มันจะได้ประมาณ คือตอนนี้ หนึ่ง Ethereum มันจะได้เท่ากับประมาณ โดยปรับ โดยประมาณมันจะได้ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ยู เอส ดี ที แล้วก็คลิกแลกเปลี่ยนเลย ค่ะ แล้วหลังจากที่เราคลิกแลกเปลี่ยนไปนะคะ เราก็จะเห็นว่ามันก็จะขึ้นเป็นอย่างนี้เลย เป็นว่าให้เรายืนยันการซื้อขายอีกรอบนึงนะคะ Ethereum เป็นเท่านี้ ตึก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  Ethereum จำนวนเท่านี้ จะแยกเป็นแลกเป็น ยู เอส ดี ที เท่านี้เท่านี้นะคะ ราคาผันผวนสูตร สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันหมายความว่า คือตรงนี้เราแลกไปเป็นแบบ ยู เอส ดี ที ร้อยเหรียญใช่ไหม ผันผวน สามเปอร์เซ็นต์ นี่มันหมายถึงว่าแบบ พอมัน พอ transaction มัน complete อะ เราอาจจะได้ เก้าสิบเจ็ด เหรียญก็ได้ หรือเราอาจจะได้ หนึ่งร้อยสาม เหรียญก็ได้ แต่อันนี้มันก็จะเป็นแกปตรงนี้เลย แต่ตรง ตรงนี้ที่เราจะน่ากลัวมาก ตรงนี้ก็คือจะเป็นค่าธรรมเนียมเครือข่าย ค่าธรรมเนียมเครือข่ายนี่ก็จะประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สามหนึ่งหนึ่ง Ethereum ค่าแก๊สสูงมาก ขอ ขอถอยหลังนิดนึง ถอย ถอย จะขอเปลี่ยนจาก ร้อยเหรียญเป็น สามร้อย เหรียญนะคะ เอ๊ะ แต่พอเรากดแลกเปลี่ยนเมื่อกี้แล้วเราก็จะเห็นตรงนี้ก็จะเหมือนเดิม ค่าแก๊สก็จะลดลงนิดนึง เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะคะว่าเมื่อกี้เนี่ยหลังจากที่เปลี่ยนจาก หนึ่งร้อย เป็น สามร้อย แล้วเพราะว่าค่าแก๊สแพงเวอร์รู้สึกแบบสะเทือนขวัญมาก เราก็จะมาดูตอนนี้เนี่ยราคา Ethereum ตีว่ากลมๆก็ประมาณ สี่หมื่น บาทไทยนะคะ ณ เวลาตอนนี้ก็ค่าธรรมเนียมเนี่ยก็จะคูณด้วย จุดศูนย์สองเก้า หก ค่าธรรมเนียมเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ เห็นค่าธรรมเนียมไหม อ่านให้ฟังเลยเลยกัน ค่าธรรมเนียมเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ บาทนะคะ สำหรับการแลกเปลี่ยนในครั้งนี้นะคะ แล้วเราก็จะกดยืนยัน ก็จะมีหน้าหน้าตาของ MetaMask ตรงนี้ confirm ขึ้นมา อันนี้เดี๋ยวนัตตี้จะขอขยับมาไว้ตรงนี้นะคะ ว่าจาก Account นี้นะ จะเป็นอันนี้นะ Ethereum ตึกตักตึกตักนะ ค่าแก๊สเท่านี้นะ ค่าแก๊สจะเฉลี่ยประมาณ สามสิบแปด ดอลลาร์นะคะ total เท่านี้ กด confirm ตอนนี้น้องบล็อก บล็อกก็กำลังจะค่อยๆดำเนินการไป ตึกตัก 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 อันนี้เราก็จะรอสักครู่นะคะ ระหว่างที่ตอนนี้ที่เรากำลังรอให้ transaction complete อุ้ย confirm แล้ว ก็จะขึ้นเป็น confirm transaction ตึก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  ก็จะขึ้นเป็นหน้านี้นะคะ ค่ะ และตอนนี้นะคะ ก็ transaction ก็ confirm เรียบร้อย เราได้ทำการแลกโทเค็นเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าใครอยากจะไปดูรายละเอียดค่าโอนอะไรยังไงนี่เราก็จะมาดูกัน ตึ๊บตึ๊บตัวนี้เนี่ยก็คือจะเป็นรายละเอียดดูจาก Etherscan ว่าเฮ้ยโอนไปอะไรยังไงเป็นยังไงบ้าง transaction เท่าไหร่ โอนจากตรงไหนไปตรงไหนนะคะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่แบบจะดูกันจริงๆเลยก็คือเมื่อกี้เนี่ยเราก็จะดู transaction fee เมื่อกี้เนี่ยนัตตี้จำไม่ได้มันจะประมาณ สามสิบ หรือ สามสิบเก้า หรืออะไรประมาณนี้ แต่ว่าพอตรงนี้เนี่ยเรามันก็จะโชว์เลยว่า transaction fee จริงๆเนี่ยมันจะตัดไปอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ ดอลลาร์นะคะ แล้วก็ เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ย ก็จะเห็นว่าอัตราแลกเปลี่ยน Ether หนึ่ง Ethereum เนี่ยก็คือจะมาจากเอา สามร้อย ตรงนี้มาหารกับเลขตรงนี้นะคะ ก็จะได้เป็น rate ตรงนี้นะคะ หลังจากที่เรา ได้ทำการเสร็จแล้วเราก็จะมาดูว่า เอ๊ะ มีหน้าของเราขึ้นบน dashboard ไหม ก็จะมาขึ้นอยู่ตรงนี้ จริงๆเนี่ย <laughs> เขิน เขินหน้าตัวเอง ต้องเปลี่ยนรูปแล้วล่ะ ในส่วนของ volume ที่เราเทรดไปนะคะ จากที่เราเอา Ethereum มาเทรดเป็น ยู เอส ดี ที เนี่ย เราก็จะเห็น volume ตรงนี้เลย สามร้อย นะคะ ก็ เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ก็คือจะเป็นตัวที่เหลืออยู่ ก็ วันนี้นี่ก็ขอบคุณทุกๆคนมากนะคะ ที่ติดตาม วันนี้เราก็มารีวิว kulap dot io กัน แล้วก็ในส่วนของโอกาสหน้าถ้าเกิดมีโอกาสก็จะคอยไปรีวิววิธีการใช้งานแพลตฟอร์มต่างๆ รวมถึงแจ้งว่า เอ๊ะ รวมถึงมาบอกมาเล่ากันว่า เอ๊ะ ข้อดีข้อเสียของ Centralized และ Decentralized เป็นยังไง ถ้าไงวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านมากนะคะ สวัสดีค่ะ